ครับ สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับ วันนี้ พบปัญหาในรถ TOYOTA ALTIS หน้าหมูนะครับ เป็นปี สองพันห้า อีกหนึ่งคันนะครับ ผ่านการใช้งานมากว่า สองแสน กิโล นะครับ อาการคือเข้าตำแหน่งเกียร์ D แล้วเกียร์ไม่จับนะครับ ต้องรอให้ อุณหภูมิร้อนเกียร์ถึงจะทำงานนะครับ แล้วเวลาขับรอบสูงๆนะครับ มีอาการเกียร์วืด มีอาการเกียร์สลิป คือรอบสูงนะครับ แต่รถอืด เร่งไม่ขึ้นนะครับ ช่างดลทำการตรวจเช็คนะครับ ด้วยใช้คอมพิวเตอร์เข้าไปตรวจสอบแล้วไม่พบอุปกรณ์ไฟฟ้าในเกียร์เสียหาย ไม่ว่าจะเป็น solenoid นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก solenoid นะครับ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าพวกกล่องไม่เสียหายครับ สันนิษฐานได้เลยครับว่าเป็นในเกียร์นะครับ เคสนี้นะครับสำหรับท่านที่พบปัญหารอบสูงตัวไม่ไปนะครับ สาเหตุหลักมาจากผ้าคลัตช์ไหม้เสื่อมสภาพนะครับ เป็นสาเหตุให้รอบสูงตัวไม่ไปนะครับ วิ่งอืดมีอาการสลิปนะครับ นี่คือปัญหาของผ้าคลัตช์ภายในเกียร์ออโตเมติกนะครับ อีกอันนึงนะครับที่พบว่า เวลาขับนะครับ เวลาตอนเช้าๆเข้าตำแหน่งเกียร์ D แล้วเกียร์ไม่จับคือชุด O-ring นะครับ ภายในลูกสูบเกียร์นะครับ เสื่อมสภาพนะครับ ต้องรอให้อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ร้อนก่อนนะครับ ถึงจะสามารถสร้างแรงดันได้นะครับ เพื่อจะให้เกียร์ขับเคลื่อนไปได้นะฮะ นี่คือปัญหาของ TOYOTA ALTIS ที่พบนะครับ สาเหตุหลักนะครับที่พบอีกอันนึงคือน้ำมันเกียร์ครับ น้ำมันเกียร์สกปรกนี่ฮะ สังเกตนะฮะ กองเกียร์สกปรก น้ำมันเกียร์เนี่ยสกปรกมากนะครับ ลองสังเกตนะครับเนี่ยฮะ ดำเป็นขี้เลนเลยนะครับ นี่คือสาเหตุหลักเลยคือการดูแล นะครับ คือการเปลี่ยนถ่ายของเหลวสำคัญมากๆ อายุเกียร์ออโตเมติกนะครับ ที่จะมีความทนทานต้องขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยนะครับ วินัยในการดูแลการเปลี่ยนถ่ายของเหลวสำคัญมากๆนะครับ ในส่วนของระบบเกียร์ออโตเมติกนะครับ เคสนี้นะครับทำความสะอาดวาล์ว body ด้วยนะครับ เพราะว่าพวกขี้คลัตช์ต่างๆนะครับ เข้าไป อุดนะครับ ตามเรือนวาล์ว body เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีปัญหาถ้าปล่อยทิ้งไว้นะครับ เกียร์ก็จะมีอาการกระตุกกระชาก จนถึงขั้นเกียร์ไม่ทำงานเลย อันนั้นคืออาการหนักสาหัสเลยนะครับ แล้วก็เคสนี้นะครับ ก็สามารถทำ Complete Overhaul ได้นะครับ ปัญหาของ Altis หน้าหมูเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ คือไม่มีเกียร์มือสอง ไม่เหมือน หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด จะพอหาเกียร์มือสองได้ราคาจะไม่สูง แต่เมื่อเป็น Altis หน้าหมู หนึ่งจุดหก แล้วนะครับ อะไหล่มือสองหายากมากครับ ในส่วนของเกียร์ออโตเมติกนะครับ ก็ฝากท่านผู้ใช้รถไว้ด้วยนะครับ ในตระกูล Altis หน้าหมู ซึ่งมีอายุรถประมาณ สิบห้า ปีบวกลบ นะครับ ในการดูแลระบบเกียร์ออโตเมติกนั้นสำคัญมากๆ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ใช้เงินหลักพัน แต่ถ้าเกียร์พังแบบนี้ใช้เงินหลักหมื่น ฝากท่านผู้ใช้รถไว้ด้วยนะครับ ธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง ซ่อมจบกับปัญหากว่า ยี่สิบ ปีแห่งการบริการนะครับ ทุกวันพฤหัสติดตามไลฟ์สดถามตอบปัญหารถยนต์กับช่างดล Master Car นะครับ เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง ทางเพจ Facebook และทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับ และทุกวันเสาร์ครับ ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า รายการ Master Car เวลาดี ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ สามารถถามตอบปัญหารถยนต์ได้ท่านที่มีปัญหารถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกคลัตช์หรือระบบเกียร์ออโตเมติกแบบนี้ รถของท่านมีปัญหาเครื่องยนต์สั่นสะดุดกระตุกหรือมีอาการเบาดับไฟลุกเครื่องโชว์ไฟแอร์แบ็กโชว์ไฟ เอ บี เอส โชว์โทรเข้ามาในรายการได้นะครับในวันและเวลาที่นัดกันเตรียมคำถามไว้เยอะแล้วพบกันนะครับ